โครงการศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองจังหวัดลพบุรี
ต้องจับไป
เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดลพบุรี
อ่ะ ตอบนก ตอบเป็ด
นายธนาคารยอดวันครับ
ตอบไก่ ตอบแมว
เราสองคนนะคะไปอบรมของ
ตอบหมา ตอบปลา
สถาบัน
พระปกเกล้าใช่
ตอบเสือ
ค่ะแล้วก็ได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม
ตอบกวาง ตอบลิง
ของครูสามวัน
เอาไงเอาไง
มาเผยแพร่ให้กับเด็กๆในชุมชน
เอาไง ทันตอบไม่ถูกว่าลิงมีกี่ขาลาออกจากลพบุรีเลย
กับเรื่องของ พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
ลิงมีกี่ขา
ครับเป็นการต่อยอดของ
ซอยคืออะไร
อ่าระบอบประชาธิปไตยเพื่อสู่อ่าน้องๆรุ่นใหม่เพื่อให้เข้าใจถึงอ่าคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มากขึ้นครับ
สองหรือสี่ ใครว่าลิงมีสี่ขายกมือ เอายังไงเอายังไง
เราจะมาทำการปลูกฝังให้น้องๆเป็นพลเมืองที่
ใช่ครับ
อันที่พี่โจเป็นอาจารย์ซะดีไหมเนี่ย
ดีภายในอนาคตค่ะ
ใครว่าลิงมีสองขายกมือ
อันนี้ที่นี่เป็น ครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
โถเอ้ย
อ่าตอนนี้เพิ่งเพิ่งอบรมมาก็เป็นครั้งที่สามครับผมที่เราโรงเรียนแรกที่เราไปก็เป็นอ่าวัดโคกลำพานครับ
ลพบุรีแท้ๆลูก ฟังครูนะลูก ลิงเป็น
วิทยา
ใช่ครับโรงเรียนที่สองก็จะเป็นวัดโพเก้าต้นอันนี้
สัตว์ มีสี่ขาลูก
อ๋อ
จะเป็นโรงเรียนที่สามครับเป็นโรงเรียนวัดตองปุกครับเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งที่ใช่ไหมครับ
เข้าใจไหม เออ แต่มันก็วิวัฒนาการขาหน้า
ใช่ค่ะ
ใช่
มาช่วยหยิบจับ
อ๋อ
ครับผม
ของนู่นนั่นนี่
พัฒนานิคม
ฝาก
ใช่ไหม
พัฒนานิคมต่อครับ
ติดตามผลงานด้วยนะคะ
เออ
โอเค
ครับ
มันจึงเป็นสัตว์ที่ยังมีสี่ขา
ครับ อธิบายถึงเรื่องโครงการนะครับ
ครับในวันนี้เป็นโครงการ จากศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองจังหวัดลพบุรีในการที่มาส่งเสริมและให้เด็กๆและเยาวชน ให้รู้จักกับเกี่ยวกับระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่ง
อยู่เลยครับอยู่เลยอยู่ที่ไหนเอ่ย
หลายๆคนยังไม่ไม่เข้าใจว่าประเทศไทยตอนนี้
รอหนุ่มน้อยลูกครึ่ง
ด้วยสถาน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
การณ์บ้านการเมืองต่างๆมีการ
สายตาแม่งเหมือนโรงเรียนที่แล้วเลย
ด้วยการเมืองเรายังไม่ไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา
เออ สายตาแบบนี้ใช่เลย เดี๋ยวคุยกับสาวน้อยก่อนลูกชื่ออะไรจ๊ะ
มุ่งหวังคือเรามาปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนเข้าใจเกี่ยวกับรากฐาน
เบล เบล หนูชอบกินผลไม้อะไรลูก
ในระบอบประชาธิปไตย
แตงโมเหรอลูก
ที่เด็กๆทุกคนควรจะรู้จัก
คนแรกชื่ออะไรลูก ดาก้าชอบกิน
ห้า ห้าประการครับวันนี้เราจะปลูกฝังทีละอย่างทีละอย่าง
และคนที่สองชื่อ ชอบ
เพื่อให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจ
คนที่สามชื่อ ชอบ
และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ครับอย่างน้อยเขาก็ปรับที่ตัวเขาแล้วก็
หนู หนูชื่อ ชอบ โอเค เบลนั่งลงลูก
ใช้ในสถานศึกษาใช้ในครอบครัวของเขาครับ
นะครูขอใหม่
และครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ล่ะครับ
สายตา
ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่สามครับเพราะ
เออ แต่ว่าผู้แปลเลย
ครั้งที่สาม
ว่า
ว่าไงลูกนี่กูไปโรงเรียนที่แล้วกูบอกเลย
เป็นงบประมาณซึ่งเราได้
ชื่อกั้งหน้าตาแบบนี้เลย
ขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมอุดหนุนเพิ่มเติมมาจากสถาบันพระปกเกล้า
ชื่ออะไรลูก
ครับ
คือตามปกติให้จังหวัดละหนึ่งแห่งนะครับหรือบางจังหวัดไม่พร้อมก็ไม่ขอแต่ว่า
ไม้ อ๋อไม้ ไม้ชอบกินผลไม้อะไร
ด้วยทีมของเรามีความความพร้อมในการจัดฝึกอบรมแล้วก็พวกเราเดิน
โอ้มันยากเนาะผลไม้
มีความพร้อมแล้วก็ทุกคนผ่านกระบวนการฝึกอบรมจากสถาบันพระปกเกล้ามาครับ
ฮะ ชอบกินเงาะเหรอลูกอ่าเอางี้ไม้ครูถามง่ายๆคนแรกชื่ออะไรลูก
แล้ว
ชอบ
ท่านรองมีอะไรจะ
ครับผม
แตงโมแอปเปิ้ล
แนะนำไหมครับ
วันนี้ในฐานะเป็นผู้แทนของท่านประธาน
คนที่สองชื่อ ชอบ คนที่สามชื่อ
ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง
ชอบ กล้วยหอมลูกใหญ่เธอตอบไหม
ดรกาศักดิ์เพ็งขันหมากนะครับผมเองในตำแหน่งคือรองประธาน
อ่าคนที่สี่ชื่อ
นะครับก็วันนี้มาร่วม
ชอบ
สังเกตการณ์และมาร่วมให้กำลังใจกับทีมงานวิทยากรแล้วก็มาร่วมให้กำลังใจ
เอาพี่พูดลูกอ่าแตงโมแล้วเราชื่อ
น้องหนูน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนี้ครับ
ชอบ โอเค รอบสุดท้ายครับส่งดอกไม้ครับ
แล้ว เป็นมายังไงถึงได้เลือกโรงเรียนนี้ครับ
ครับสาเหตุที่เลือกโรงเรียนนี้ เพราะว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนในกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าเราต้องการเด็กและเยาวชนในกลุ่มเด็กโตนะฮะเพราะว่าเด็กเล็กเกินไปหลังจากประถมปีที่หกลงมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครทำลายของหลวงวะ
การรับรู้ในเรื่องระบอบประชาธิปไตยโดยห้าหลักการดังที่ผมบอกก็คือประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์เด็กทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์เด็กทุกคนต้องมี
เออ แจ้งตำรวจจับซะเนี่ย อ้าวหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยลุกขึ้นลูก
ประการที่สองคือมีวินัยครับ
อือ อือ
อ่าเราก็มาฝึกสอนให้เขาอย่างที่สามคือ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
มีหน้าที่ความรับผิดชอบ อย่างที่สี่คือความมีเหตุและผล
ฮะ โก้
อย่างที่ห้าคือการมีจิตสาสาธารณะในการที่จะ
โก้
ไปช่วยเหลือโรงเรียน
กินข้าวมายัง
ช่วยเหลือ
กินไปแล้วเนาะ
ผู้ผู้ปกครองและช่วยเหลือเพื่อนๆ
โก้ ครูถามง่ายๆนะลูก
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะมาปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนไทยครับ
ธงชาติมีกี่สีลูก ฮะ
โอเค
เอาทีลูก
โอเคครับ
ธงชาติ